สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับของที่ส่งไปให้ได้รับหรือยังครับ
อ๋อดีเบมเหรอคะดีเบมตัวนี้คะ
ครับ ใช่ใช่ตัวนี้นะครับใช่ใช่
อ๋อค่ะได้รับแล้วค่ะลูกสาวทานกับลูกชายค่ะรู้สึกทานแล้วไม่ค่อยดื้อค่ะตื่นนอนแต่เช้าแล้วก็ไปโรงเรียนก็เรียนเรียนดีค่ะคุณครูบอกว่าเรียน
อื มยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับโอ้ทำให้ดีขึ้นนะครับผมยินดีด้วย
อ๋ออาจารย์พรุ่งนี้อ่ารบกวนส่งให้อีกสามกล่องได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะบัญบัญชีของอาจารย์เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวมาส่งให้
ครับผมเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
เดี๋ยว อาจารย์ส่งด่วนเลยนะคะพอดีจะบอก
ครับผม อืมครับผมเดี๋ยวจัดไปให้นะครับครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ โอเคครับนี่คือวิธีการทำงานออนไลน์ของจริงๆของผมอาจารย์วิจิตร ดีดาษ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานผ่านเน็ตหรือการขายสินค้าผ่านเน็ตทำได้ง่ายๆที่บ้านของคุณ สนใจวิธีการ ติดต่อผมอาจารย์วิจิตร ดีดาษโทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด หก สาม เก้า ห้า